สร้างกระแสร้อนแรงแห่งปีให้วงการภาพยนตร์ไทย กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้กำกับหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลพร้อมแล้วที่จะเผยภาคต่อภาพยนตร์มหากาพย์แห่งโศกนาฏกรรมที่ทุกคนรอคอย บทสรุปแห่งความเครียดแค้นเกลียดชัง บทสรุปแห่งความเร่าร้อนลุ่มหลง บทสรุปแห่งตัณหาและกรรมเวร เด็กชายที่ถูกเรียกว่าจันไรกลับมาทวงอำนาจในบ้านวิสนันเดชา ชัยพลจูเลียนภูพาน ศักราชเลิศธำรง รัฐาโพงาม บงกฎคงมาลัย โชนิชิโน สาวิกาชัยเดช ณัฐเทพหัสดินณอยุธยา รัตเก้าอามรดิต เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์ วรรณรสสนธิชัย ทวีศักดิ์ธนานันท์ และมาริโอเมาเรอร์ เป็น จันดารา
แล้วมึงจงจำเอาไว้ว่า มึงต้องเรียกกูว่าคุณจันทร์
จันดาราปัจฉิมบท
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักแสดงหลักทุกชีวิตในจันดาราปัจฉิมบทนะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณพงศดีนี่เป็นผู้ช่วยผู้กำกับด้วยนะฮะแสดงด้วย
ครับผม
ใช่ไหมฮะช่วยหม่อมด้วย
ครับผม
แล้วแสดงเป็นตัวอะไรฮะ
เล่นเป็นร้อยตำรวจเอกนัยครับซึ่งในเรื่องเนี่ยจะมีลุงคนหนึ่งคือ
อ่า
ผู้กองเรืองยศหรือพี่เจมส์ครับที่เป็นคนกุมความลับทั้งหมดตั้งแต่ชีวิตของจันก่อนที่จะเกิดมาบนโลกใบนี้
อ่า พี่เจมส์ โอ้แต่ว่าจันมาเจอเจอร้อยตำรวจเอกด้านในก่อน
ใช่ครับ
อ่า
แล้วผมก็เลยพาไปหาคุณลุงเพราะเพราะความอยากรู้อยากเห็นของตำรวจว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น
เราก็อยากรู้ใช่ไหม
เราอยากรู้มาก
และนี่นะฮะคุณ คุณคุณคุณเท้ายายน่ากลัวมาก เหมือนแม่มดเลย
หน้าตาใช่ไหมคะ
ในในหนังนะฮะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ในหนังนะฮะ โอ้เล่นได้ไม่น่าเชื่อเลยดูแล้วยังบอกหม่อมนี่ นี่คุณคุณรัดเกล้าเนี่ย มันต้องใช้พลังเยอะขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
คือ ตัวละครคุณท้าวยายคือหรือว่าคุณท้าวพิจิตรรักษาเนี่ยเป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่มีอำนาจนะคะคือเป็นผู้หญิงคนเดียวที่เป็นใหญ่ในตระกูลนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะควบคุมคนเยอะจะเป็นมีความเป็นนายคนชอบจัดการชีวิตวางแผนล่วงหน้าว่าจะบงการใครอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้น
อืม อืม และมีความแค้นด้วย
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมี หลายอย่างที่เก็บไว้ในตัวทั้งพลังอำนาจนะคะบารมีแล้วก็ ตอนหลังเนี่ยมีเพิ่มความแค้นเข้ามาเพราะฉะนั้นแล้วคิดดูว่าเก็บสะสมไว้สิบเจ็ดปี
โอ้โหแทบจะระเบิด
ค่ะ
แต่เวลาพูดกับจันเนี่ยก็จะลงท้ายอะไรนะฮะอะไรอะไร
หนูจันเจ้าขา ขอ
โอ้เหมือนผีเลยอะ
มาอายุเยอะแล้วค่ะอายุเยอะ
เมื่อหนูจันเจ้าขาโอ้มันก็โรคจิตนะ
คือ มนุษย์เราเนี่ยจริงๆแล้วถ้า เหลิงอำนาจตัวเองมากๆก็อาจจะเข้าใกล้คำว่าโรคจิตอยู่แล้วนะคะอันนี้อันนี้ต้องระวังค่ะ
แต่ต้องต้องระวังนะครับเอาละฮะปรบมือทั้งสองท่านนะครับ คู่ต่อไป นะครับนี่ก็เป็นคู่สำคัญนะฮะเป็นดารารับเชิญนะครับทางด้านของคุณทวีศักดิ์ธนานันท์นะครับแล้วก็คุณอ้อมการพิชาเกตมณี คุณอ้อมนี่รองมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี สองพันเก้า นะครับท่านสื่อมวลชนครับนี่ฮะ คุณจอมคุณจอมมาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับรูปหล่อมากนะฮะ คุณคุณคุณจอมนะจอมจอมมันมีบทบาทยังไงกับจันดารา
เอ่อจอมเนี่ยนะครับคือถ้าสมมติสังเกตจากภาคแรกเนี่ยทุกคนจะ
ครับ
เชื่อกันว่าจอมฉุดคุณดาราไปแล้วก็ข่มขืน
โอ้ตัวแสบเลยใช่
แล้วก็เลยเอ่อเป็นสาเหตุให้ดาราเนี่ยท้อง
อืม
กับจัน
อืม แล้วจริงๆจริงๆมันจะมีมากกว่านี้
มันจะมีรายละเอียดมากกว่านี้ครับ
เอออยู่ในปัจฉิมบท
ครับผมในปัจฉิมบทจันก็ออกมาตามหาว่าเออพ่อจอมหายไปไหน
ครับคุณอเล็กซ์นี่เล่นหนังครั้งแรกป่ะ
ครับผมเรื่องแรกครับ
อ๋อเหรอโอ้ไปอยู่ไหนมาหน้าตาแบบนี้ทำไมเพิ่งเล่นครั้งแรก
ไปอยู่ในรูครับ
ไปอยู่ไหน
เพิ่งเพิ่งคลานออกมาครับ
เลยฮะ
จำศีลไม่นานฮะ
ตลกนะเนี่ย เล่นเล่นครั้งแรกหรือเปล่าฮะน้องอ้อมก็
อ้อมก็ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกใช่ไหมฮะคุณอ้อมเล่นเป็นเป็นใครฮะ
เอ่อรับบทเป็นปทุมค่ะสาวในโคมเขียวโคมแดง
โอ้โห หม่อมเอ้ยจันดารายังมีสาวโคมเขียวอีกอะ ไล่อ้อมไปเล่นเป็นสาวโคมเขียวโคมแดงแล้วแล้วมันทำไมต้องมีฮะมันสำคัญยังไงในเรื่องนี้
ก็ สำหรับบทปทุมก็จะเป็นคนที่กำความลับว่าในเหตุการณ์ที่ คุณดาราโดนข่มขืนนะคะ
โอ้โหนี่นี่กำความลับว่าคือไม่มีไม่ได้
ไม่มีไม่ได้ค่ะ
ไม่มีไม่ได้นะฮะแล้วก็ทั้งสองคนนี้ไม่มีไม่ได้นะฮะนี่เป็นดารารับเชิญใน จันดาราปัจฉิมบทนะครับขอบคุณมากนะครับเชิญครับ มา สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่เดินขึ้นมานี่เป็นไฮซินหรือเป็นเป็นเป็นดาราอ๋อใช่เพราะไฮซินต้อง
เป็น ดารา ได้กว่านี้นิดนึง
เหลือความจริงน่าจะ ลงไปเปลี่ยนใหม่ไหมถ้าใส่เป็นชุด <laughs>
ได้ ค่ะ
character เป็นยังไงฮะในในปัจฉิมบท
คือก็ปัจฉิมบทนะคะก็จะมีทั้งตัวดาราแล้วก็ตัวไฮซินด้วยสำหรับไฮซินเนี่ยก็จะได้เห็นถึงความรักระหว่างไฮซินกับตัวจัน
อ่า
จะเป็น ความรักที่บริสุทธิ์จริงๆค่ะดูแล้วแอบน้ำตาไหลด้วย
อืม เลยฮะ
ค่ะส่วนตัวดาราเนี่ย ในภาคนี้จะจะเยอะกว่าครั้งที่แล้วนะคะก็
อืม
ตัวดาราเนี่ยจะมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเนี่ยที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สำหรับตัวจันค่ะต้องไปรอชมกันเองว่าเหตุการณ์อะไร
อืม ดาราไฮซินก็เหมือนกันนะความจริงใช่ไหม
ใช่ค่ะมีความคล้ายกันบางอย่างใช่ค่ะ
ไฮซิน มีความคล้ายกัน แล้วเวลาคุณพิงกี้เล่นเนี่ยต้องมันมันเล่นสวยยังไงสวยแบบดาราและสวยแบบไฮซินมันทำยังไง
คือตัวดาราเนี่ยสวยแต่ว่ามีความเศร้าอยู่ในตาลึกๆค่ะคือมันมีความ
อ๋อ
มันมีความเก็บกดอะไรบางอย่างซึ่งถ้าถ้าได้ดูภาคที่แล้วก็คือเราก็ต้องไปแต่งงานกับคุณหลวงใช่ไหมคะนั่นคือความเจ็บช้ำแต่ว่าก็ต้องแสดงสีหน้าแบบโอเคยิ้มเรามีความสุขแต่ข้างในนี้เราเจ็บช้ำนะคะ
เออ อืม อ๋อมองให้แบบสวยแบบเศร้าๆ
สำหรับ
ไฮซินนะไฮซิน
ไม่ไม่เครียดเลยค่ะไฮซินยิ้มมีความสุข
สวยแบบสดใส
เพราะว่ามันทำให้เห็นว่าบ้านนี้เขาถึงจะเล็กแต่ว่าเขาเขามีความสุขไม่มีไม่มีเรื่องอะไรต้องคิดมากค่ะ
ครับนี่นะฮะคุณพิงกี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นแม่ที่สาวมาก ในปัจฉิมบทคุณบุญเรื่องชีวิต จาก หน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ
ใช่ค่ะ ก็ถ้าจากปฐมบทเนี่ยก็จะเห็นรอยยิ้มคุณบุญเรื่องตลอดเวลาแต่สำหรับภาคนี้เนี่ยแทบจะไม่ได้เห็นรอยยิ้มกันเลย
ครับ อ๋อยิ้มอืม อื
ใช่ค่ะ
มแล้วก็ปฐมบทเนี่ย โชว์แผ่นหลังด้วยแต่ว่าปัจฉิมบทเนี่ย โชว์ทั้งแผ่นหน้าแผ่นหลังเลย น้องหญิงถามจริงเครียดไหมกังวลไหมเครียดไหม
คือในมุมของงานหญิงไม่ค่อยเครียดค่ะเครียดปัญหาครอบครัวมากกว่าตอนนี้
อืม
<laughs> ก็แต่ว่าเมื่อคืนได้ให้ภาพภาพภาพนิ่งให้คุณแม่ดูแล้วคุณแม่โอเคค่ะสวยงาม
โอ้
ถ้าคุณแม่โอเคหญิงก็โอเคแล้วค่ะ
เหรอ จะมาดูอะไรป่านนี้ โอ้
ไม่ทันแล้วใช่ไหม
ไม่
ไม่ทันแล้ว
ไม่น้อยไม่น้อยชมนะ
คุณแม่ชมว่าภาพสวยมากค่ะเพราะคุณแม่ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้ดูหนังตัวอย่างหรืออะไรเลยก็ดูแค่ภาพนิ่งก็ยังชมว่าสวยงามมาก
สวยมากสวย สวยจริงๆนะฮะฉากที่คุณน้องหญิงปรากฏตัวในปัจฉิมบทสวยมากๆนะครับอ่ะคุณขจร
ครับผม
คุณขจรเป็นยังไงมีความสำคัญยังไง
เอ่อภาคแรกอาจจะเห็นคุณขจรออกมานิดเดียวนะครับ
เออ
แต่ว่าในปัจฉิมบทเนี่ยจะเห็นคุณขจรเยอะขึ้น
อืมและ
แล้วก็จะมีจุดที่เป็นจุดเขาเรียกว่าจุดเปลี่ยนของตัวละคร
อืม
ทุกๆตัว ในในบ้านวิสนันนะครับ
อืม อืม
ว่า จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากคุณแม่เรานี่เองที่ทำให้มี turning point ของบ้าน
นี่มาจากชีวิตคุณขจรเลย
นะฮะ ใช่ครับ
ทำให้บ้านนี้แบบ
คือจริงๆแล้วเริ่มจากคุณแม่ก่อนแล้วทำให้เราเนี่ยพลิกผันชีวิตตัวเองจากผู้ชายที่อาจจะดู
เริ่มจากคุณแม่
มีพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น รูปสมบัติทรัพย์สมบัติ
สุภาพบุรุษ
ชาติ ใช่สุภาพบุรุษเป็นนักเรียนนายร้อยดูเหมือนชีวิตจะ perfect ทุกอย่าง แต่ว่ามันจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้
อืม
ทุกอย่างเนี่ยมันพลิกผันไปหมดเลย
โอ้โห
นะครับต้องติดตามดูว่าเป็นเป็นเหตุการณ์อะไรที่ทำให้บ้านวิสนันเนี่ย
และบทนี้เครียดมาก
ครับ
นะครับทั้งทั้งสองท่านได้เล่นกับคุณโชด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมพูดถึงเขาหน่อยว่าเออเป็นยังไงบ้างร่วมงานกับคุณโช
จริงๆแล้วเราวาดภาพไว้อย่างหนึ่งว่าคุณโชจะเป็น นักแสดงอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเขาเป็นคนที่มีวินัยมากพอมาถึงที่กองเนี่ย
อืม
ก็ได้รับทราบมาว่าเขายืนยันแล้วก็ insist ที่จะ พูดเป็นภาษาไทยคือคือตอนแรกหม่อมน้อยเนี่ยได้ได้บอกว่าสามารถพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นได้เพื่อที่เขาจะได้
แล้วภาคอีกที
ใช่ครับแล้วพากย์อีกทีหนึ่งแต่เขาบอกว่าไม่เขาอยากให้ปากตรง
อ่า ให้ปากตรงด้วย
ให้ปากตรงกับสิ่งที่เขาพูดเป็นภาษาไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องอ่านบทเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วก็จะมีภาษาคาราโอเกะที่เขาต้องท่องซึ่งบางทีเวลาเราเล่นกับเขาเนี่ยบางทีอาจจะเขาอาจจะพูดไม่ค่อยชัดแต่ว่าอารมณ์เนี่ย
อืม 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 อืม
อารมณ์ส่งถึงจริงๆครับ
เรารับได้เลยไหมหญิงรับได้เลย
รับได้เลยใช่ครับใช่ฮะ
โอ้
ก็ถือว่าเป็นนักแสดงที่ที่เก่งจริงๆแล้วก็ทำงานด้วยแล้วรู้สึกว่าเขาเตรียมพร้อมมาดีมากครับ
ครับนี่นะปรบมือให้กับคุณนัทแล้วก็น้องหญิงแล้วก็คุณโชที่อยู่ญี่ปุ่นด้วยนะครับเจี๊ยบสักราชฤกษ์ธำรงแล้วก็คุณมงกฎพงมาลัยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ คุณหลวงฮะเดินดู
สวัสดีครับ
ดูดูแก่มากนะเดิน
แก่ก็ผ่านมาหลายปีแล้วปีนี้ก็แก่ขึ้นอีกปีนึงคุณกนกก็แก่ขึ้นอีกปีนะครับ
อ่ะ ไม่เกี่ยวกับผมนะฮะ แต่ว่าตอนตอนภาคแรกโอ้สัมภาษณ์พี่เจี๊ยบตอนนั้นดูแบบกำลังแบบเถลิงอำนาจ
ครับ
ทำไมฮะตอนนี้พอปัจฉิมบทเป็นยังไงฮะ
โดนเอาคืนครับ
โดนเอาคืน
ครับ
หนักไหม
หนักครับ จนถึงขั้นเป็นอัมพาตพูดไม่ได้เล่นแต่ลูกตาอย่างเดียว
แสดงหนังด้วยลูกตา
ก็ ครับ
โอ้โห เก่งมากนะพี่เจี๊ยบ ไหนๆแสดงหนังลูกตา
นี่ลูกตา ต้องให้ไปดูครับ
เออนี่นะอ่าคุณคุณคุณตั๊กนวาดนะฮะภาคแรกเนี่ยนะฮะคนดูอินมากแล้วก็ชื่นชมมากเหมือนกับเป็นเหมือนกับเป็นแม่พระ ใช่ไหมฮะ
เป็นค่ะ
ภาคนี้เนี่ยจะจะเรียกเสียงชื่นชมได้อีกไหม
ภาคนี้จะเฟดออกไปนิดหน่อยเพราะว่า จันเขาจะเข้ามาดูแลบ้านวิสนันเอง
อ่า
อ่าเราก็จะเป็นเหมือนน้าสาวค่ะ
อืม
ก็คือเขามาเป็นเหมือนเข้ามาดูแลเองเราก็ต้องให้เขาดูแล
อืมแต่เรายังติดตาม
ค่ะ
ทุกความเคลื่อนไหว
ใช่ค่ะ
จนกระทั่ง
จนกระทั่ง
หลายคนก็อยากจะรู้บทสุดท้ายของนาวาดนี่มันจะเป็นยังไง
ไม่บอก
เพราะไม่บอก
<laughs> อยากให้ไปดูเอง
อยากไปดูเอง
ใช่ค่ะ
เออนี่นะฮะทั้งสองท่านนะครับเชิญครับขอบคุณมากครับเจี๊ยบแล้วก็คุณตั๊กนะครับคุณชัยพลจุเลียนภูพาแล้วก็น้องวิววรรณรสสนธิชัย เคนกระทิงทอง เหมือนกับพี่เจี๊ยบเหมือนกับคุณหลวงนะเดินดูแบบหงอยๆลงนิดนึงภาคแรกดูแบบโอ้โหคึกคักมากสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างฮะสบายดี
สวัสดีครับ
แล้วทำไมทำไมมันดูดู
โตขึ้นครับ โตขึ้นครับเรียบร้อยขึ้น
อะไรอะไรโตขึ้น
นิสัยครับ แล้วก็ร่างกายความคิดอะไรอย่างเงี้ยโตขึ้นครับเป็นผู้ใหญ่ขึ้นครับ
โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ทำไมทำไมโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นไปเจออะไร
ไปเจอต้องรับผิดชอบเป็นผู้จัดการโรงงานของของตระกูลแล้วก็เจอผู้หญิงคนรักครับ
หนึ่งละแล้ว
ก็แต่งงานมีลูกรักครอบครัวครับ
โอ้
มีความรับผิดชอบนะครับ
โอ้โหเปลี่ยนเลยใช่ไหม
ครับ เคนเปลี่ยนไปนะครับ
น้องวิวน้องวิวเล่นเป็น
มาลัยค่ะ
เป็นมาลัย
ใช่ค่ะก็เป็นหญิงสาวชาวพิจิตรนะคะที่เขาไปพบรักกันในวัดค่ะ
ฮะที่ไหนนะฮะ
ครับ ในวัดครับ
วัดค่ะ
โอ้โหเคน
เคนพบรักในวัดครับ ครับ
ไปไปปิ๊งในวัดเลยแล้วก็ใช่คนนี้เลยที่เป็นภรรยา
ใช่ครับ ใช่เลยใช่ครับ
โอ
ก็ให้คุณเท้ายายคุณจันทร์สู่ขอเรียบร้อยเลยครับ
้
แต่งงานเลยครับ
น้องวิวเล่นเป็นเรื่องแรกป่ะ
เรื่องแรกค่ะใช่ค่ะ
ยากไหมฮะ
ยากเหมือนกันค่ะ
ยากสวยมากนะฮะเอ่อจันดาราปัจฉิมบทเนี่ยคุณวิวสวยมากๆดูแล้วแบบต้องถามเลยว่าโอ้โหคือคือดูแล้วเนี่ยคือหม่อมกำกับให้สวยจนเข้าใจเลยว่าทำไมเคนหยุดหนุ่มเคนเนี่ยหยุดเปลี่ยวเลย
ขอบพระคุณค่ะ
หยุดเปลี่ยวเลยอะ
เปลี่ยวนี่คืออะไรครับ
ถามมาถูกเอ้ยเห็นไหมเห็นไหมมาลายก็ค้อนแล้ว
ครับ
สวยมากสวยและสวยเป็นธรรมชาติด้วยนะฮะนี่สวยอีกแบบหนึ่งแต่ในหนังเนี่ยสวยแบบแบบจันดาราเลยนะฮะขอบคุณทั้งสองท่านนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
และมาพบกับคนนี้ฮะนี่เป็นตัวตัวหลักและตัวหนักตัวที่จะไปเวรคืนซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างและเอาคืนด้วยนะครับจันดาราน้องโอมาริโอเมาเลอร์ครับ สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ มีหนวดด้วยนะฮะ
ครับผม
ในหนังเนี่ยมีหนวดตอนอายุเท่าไหร่
เอ่อตอนนั้นประมาณสิบเก้ายี่สิบฮะ
อืม
ไว้หนวดแล้วครับ
ไว้หนวดแล้ว
ครับ
ให้ ให้ดูหน้าเกรงขาม
เอ่อ ไม่รู้เหมือนกันฮะก็ อยากไว้อะ
อืม
คือคงอยากเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรเงี้ยฮะ
โอ้เล่นเล่นภาคแรกเนี่ยออกไปจากบ้าน
ครับ
แล้วก็ภาคสองเนี่ยเข้ามาในบ้านเนี่ย
ครับ
อารมณ์มันเป็นยังไง
ก็มันมันค่อนข้าง เยอะซับซ้อนมากเลยครับเพราะว่าตัวจันเองตอนออกไปจากถ้าใครได้ดูภาคแรกนะครับก็คือ
อืม
พอออกไปก็ยังเป็นเด็กใสๆอยู่ครับแต่พอไปเจอคุณเท้ายายเนี่ยก็ถูกคุณเท้ายายสอนด้วยอะไรด้วยครับแล้วก็ประกอบกับจันคือโดนโดนคุณหลวงทำร้ายมาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็
เออ อืม อืม
อีกหลายอย่างครับเพราะว่าจันก็ได้รู้ความจริงด้วยอะไรเงี้ยบางอย่างที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน
อืม
ก็เลยทำให้เขากลับมาเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลย
แล้วเล่นเล่นจนถึงตอนแก่เลย
เล่นตอนถึงตอนแก่เลยครับถ้าภาคที่แล้วตอนแก่มันจะไม่เยอะมากเท่าไหร่ครับแต่ว่าภาคนี้จะเยอะกว่าเยอะเลยครับ
เออ โหแล้วเล่นเหมือนเหมือนโอ้แก่มากๆแบบพังงาบพังงาบเลย
ครับ
ผมผมดู ผมดูแล้วผมน้ำตาไหลเลยนะ ดูแล้วร้องไห้เลย จริงๆหม่อมหันมา กระดกเป็นไรอ่ะ โอเล่นโอเล่นกับเคนใช่ไหมตอนแก่เล่นกับเคนโอ้สองคนช่วยกันแก่เหงาหมึกมากเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โหดูแล้วแบบ
ครับ
มันผมเชื่อว่าหลายคนน้ำตาไหลนะ โอ้เล่นเล่นเรื่องนี้
ครับ
หนักแค่ไหน
ก็หนักที่สุดในชีวิตครับตั้งแต่เคยถ่ายหนังมาครับเพราะว่าคือทั้งเรื่องของอารมณ์ด้วยแล้วก็เรื่องของความยากของบทด้วยครับแล้วก็ประกอบกับชุดเสื้อผ้าที่เราใส่กันด้วยครับ
อืม ทำไมฮะชุด
มันร้อนเหลือเกินครับ เพราะว่าเราเราถ่ายตอนที่หน้าร้อนมากแล้วก็บวกบวกกับบทที่ยากด้วยแล้วมันเครียดตลอดเวลาครับ
ร้อนด้วย หน้าร้อนอ๋อ ย้อนกลับไปไม่ไม่รับแล้ว
รับครับ รับครับ
รับนะคือ
ย้อนยังไงก็รับครับ
ใช่ไหมฮะคือเล่นเรื่องนี้ผ่านแล้วเนี่ยเหมือนกับจากนี้ไปไปเล่นอะไรก็ได้
ครับ ไม่หรอกครับโอ้โอ้แค่รู้สึกว่ามันเป็น คือตอนแรกผมผมก็เครียดครับตอนรับบทนี้จริงๆตอนที่หม่อมยื่นมาให้อ่านอะไรเงี้ยก็อ่านกับหม่อมผมก็คิดว่าผมอ่านไปครึ่งเรื่องผมคิดว่าน่าจะพอแล้วอะไรเงี้ยสำหรับชีวิตคนคนหนึ่งมันหนักไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
หม่อมบอกนี่เพิ่งเริ่มต้นนะ
โอ้ตาย
ครับ ก็พอเราอ่านไปเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันท้าทายตัวเราเองด้วยฮะแล้วก็สำหรับโอ้รู้สึกว่ามันยากแล้วก็เราเราเห็นว่าอาจารย์ก็เชื่อมั่นในตัวเราแล้วก็ทุกคนก็เต็มที่เราก็
ครับ
เต็มร้อยฮะ
มีกำลังใจเอาละปรบมือให้กับจันดารานะน้องโอ้นะครับ ฝีมือนี่อย่างกับดาราโอ้โหอายุสี่สิบห้าสิบนะครับครูของบ้านเราหม่อมน้อยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลครับ อาหม่อมเหมือนยกภูเขาออกจากอกไหมฮะ งานเสร็จไปแล้ว
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เหลือสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ก็ก็ ยังต้องแก้นิดหน่อยแล้วก็มีเรื่องแก้บ้าง
ครับ
ก็แต่ว่าสบายขึ้นกว่าเมื่อเมื่อตอน
ภาคแรก
ตอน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 ปีใหม่ก็ก่อน
อ๋อ
ก่อนปีใหม่นี่ภูเขายังเต็มอกอยู่
อืมแล้วภาคนี้จะเจอ การวิพากษ์วิจารณ์เหมือนอย่างภาคปฐมบทไหม
ก็ ก็ ก็อธิษฐานตอนตอนสวดมนต์ข้ามปี ให้
เฮ้ยเดี๋ยวหม่อมเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ให้ทุกคนเมตตาผมบ้าง
ตอนปฐมบทเนี่ยตกลงทาง ทางการหรือว่าทางกระทรวงก็มีติดต่อไปที่หม่อมไหม
ทางกระทรวงไม่ครับก็มีรู้สึกเป็นสวของราชบุรีหรือของเพชรบุรีสักอย่างเท่านั้นเอง
ติดต่อให้อะไรฮะ
อ่าไม่ได้ติดต่อเลยก็มี
อ๋อเขาวิเอาวิพากษ์วิจารณ์
วิพากษ์วิจารณ์ออกมาว่าว่าทำไมทางกระทรวงปล่อยออกมายังไงแต่ว่าทางเราก็ทำตามด้วยพื้นฐานของกฎหมายอยู่แล้วกฎหมายและศีลธรรมนะฮะอยู่แล้ว
อืม ฮะ
เพราะเราไม่ได้มีความจงใจที่จะออกไปเป็นหนังอนาจารอะ
อืม
แต่ว่ามันก็ยากคำนี้ตอนหลังผมเข้าใจขึ้นมาว่าว่าก็แล้วแต่มุมมองของคนนะฮะการยกยกเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยมันอยู่ที่วิจารณญาณของคนจริงๆ
ภาคนี้มากกว่าภาคแรกไหมฮะ
เอ่อถ้าตามถ้าตามท้องเรื่องนะครับมัน มันเราเป็นไปตามท้องเรื่องอ่ะมันเข้มข้นขึ้นในทุกๆแบบเพราะจันจันเขาโตขึ้น
โอ้โห
แล้วก็กับการที่เขากลับมาเมื่อเริ่มรู้ความจริงว่าพ่อเป็นใครรู้ความจริงว่าจริงๆแล้วเขาคือทายาทตัวจริงของบ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยใช้ใช้กามอารมณ์เนี่ยเป็นอาวุธซึ่งตอนนี้เขาเริ่มโตแล้วเพราะฉะนั้นมันเลยเข้มข้นขึ้นแล้วก็จริงๆแล้วตัวละครอื่นก็ชัดเป็นคนฉลาดหมดตัวคุณบุญเรื่องเองก็รู้ว่าตัวเองจะต้องโดนอะไรเพราะฉะนั้นมันเป็นเล่ห์กลที่จะความสนุกอยู่ที่นี้ฮะมันเข้มข้นขึ้น
อืม อืม ครับ
คุณหลวงเองก็รู้ว่าว่าตัวเองเนี่ยได้ไป
ครับ จะสูญเสีย
ไปไปตัวเองก็ทำกรรมทำกรรมกับเขาไว้แล้วเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ที่จะเข้มข้นในทุกๆในทุกๆขั้นตอน
ไปทำเขาอ๋อ มีมีคน
แล้วก็ตัวละครจะเปลี่ยนแปลงไปทุกตัวเลยจะมีการเปลี่ยนแปลงมีพัฒนาการทางทางความคิดทางปัญญา ไม่ว่าจะเป็นทางบวกหรือทางลบนะมันสนุกมากอ่ะมันเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วจะพูดไปคล้ายๆคล้ายๆละครน้ำเน่าเลยนะเหมือนแค่ละครทีวี
ใช่แล้วอืม
เป็นคล้ายๆอย่างนั้นแต่ว่าตัวละครเป็นมนุษย์มาก
แต่อย่าถ้าคล้ายละครทีวีอย่าหายไปเหมือนอย่างเรื่องนั้นนะ
นี่นี่ครับเลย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 สวดมนต์ข้าม
มองเดี๋ยวผมถามหน่อย
ข้ามปี
เอ่อตัวละครในในบ้านหลังนี้เนี่ยหม่อมคิดว่ามันมันมีอยู่จริงในยุคสมัยนี้ไหม
คือโดยความเป็นจริงมันคงจะยากสำหรับมนุษย์คนละคนคนหนึ่งถ้าถ้ามีชะตาตกอยู่ในชะตากรรมแบบจันดารานะครับผมว่าผมว่าเข้าเข้าโรงพยาบาลประสาทไปตั้งแต่อายุสิบเก้าแล้วอ่ะ ใช่ไหมเขาเขาคงแต่ว่าแต่แต่ว่าความยิ่งใหญ่ของของตัวละครจันดาราคือเขาสามารถสู้ชีวิตไม่ว่าอะไรไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆจะมากระทบเขาไม่ว่าจะ
อืมบ้าไปแล้ว อืม
จะจะมี อุปสรรคใดๆ
อืม
หรือเขาต้องต่อสู้กับความยากลำบากใดก็ตามเนี่ยเขาสู้ชีวิตจนเขาแก่อายุเก้าสิบอ่ะ
อืมอืม
คือท่านจะมองไปว่าคนคนนี้มนุษย์คนคนนี้เนี่ยที่เจอความความร้ายแรงความโหดร้ายของโลกเนี่ยความทุกข์ความทุกข์ของโลกมนุษย์เนี่ยที่โหมกันมาโหมกันมาเนี่ย
ครับ
แต่เขายังสู้ชีวิตซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอุทาหรณ์ให้เราได้เห็นว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้เราก็เจอกับอุปสรรคนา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 ประการนะครับไม่ว่าจะเรื่องเศรษฐกิจเรื่องเรื่องประเทศชาติเรื่องภูมิอากาศหรือหรือโลกเองก็ตามที่จะเปลี่ยนแปลงไป
อืม ครับ อืม อืม
นะจริงๆเราต้องมีสติอะแล้วก็สู้ต่อไป
อืม ครับ
คือ character จันดาราเนี่ยมีทั้งทำดีและทำไม่ดีทำไม่ดีอาจจะเยอะหน่อย
อืม
แต่อย่างน้อยที่สุดเขาไม่ยอมแพ้ชีวิตนะเขายังเผชิญเผชิญชะตากรรม
เออ อืม
ซึ่งอันนี้เป็นผมผมคิดว่า character ของตัวละครในเรื่องนี้ยิ่งใหญ่มากแต่จริงๆไม่เพียงแต่จันดาราคนเดียว
ครับ ทุกคนเลย
ตัวละครอื่นๆก็เช่นกัน
อ่า
ทุกคนสู้ชีวิตนะทุกคนต่อต่อสู้เพื่อเพื่อเพื่อให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ไม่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 ท้อถอยจนขนาดถึงขั้น
ครับ
ทำลายชีวิตตัวเอง
อืมอีกคำถามหนึ่งนะถาม หม่อมทำไมชอบสร้างหนังแบบมีชู้อะไรเงี้ย แบบออกนอกกรอบศีลธรรมอ่ะหลายเรื่องของหม่อมเป็นอย่างนั้นนะ
มันไม่มันไม่สนุกหรอครับ
ชอบดู
เป็นเรื่องธรรมดาครับจริงๆถ้าเราเราทำหนังแบบทุกคนสะอาดดีนะคงไม่มีสีสันเหมือนกินนมอ่ะ
อ๋อ
จริงๆทุกวันนี้แล้วทุกทุกวันนี้นะมันโลกโลกมีมีสีสันแล้วก็จริงๆแล้วเราก็ เราเราชอบดูคนทำบาปอ่ะ
หม่อมหม่อมว่าผม
ไม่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 งั้นหนังสือพิมพ์ขายไม่ออกไม่งั้นข่าวคุณกนกก็ขายไม่ออกสิตอนเช้าน่ะ
อืม อ๋อ
ถ้าถ้าโลกเรียบไปหมดเลยใช่ไหมฮะมันไม่มีไม่มี
ไม่น่าถามเออใช่ เดี๋ยวก่อนผมผมถามว่าหม่อมทำไมชอบสร้างหนังคนมีชู้หม่อมบอกว่าชอบดูไม่หลับก็ชอบดู เออ ก็เออก็ประมาณว่า หม่อมสร้างตามใจคนดู
สร้างตามตามตามความตามจิตวิทยาความต้องการของคนดูโดยโดยไม่ยิ่งคนไทย
โอ้โห
ใช่ไหมจริงๆเราชอบรู้เรื่องคนอื่นอะ เรามัวแต่ทำงานเราเรามันเซ็งเซ็งเซ็งรู้เรื่องคนอื่นสนุกจะตายนี่เรื่องจะมาเรื่องข้างข้างตัวในคนในในชีวิตจริงอาจจะแหมไม่มีสีสันเออดูทีวีดูเรื่องคนอื่น
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ถ้ามันเขาตบตีกันจิกหัวกันทะเลาะกันสนุกดี
ครับ หม่อมสมเป็นอาจารย์จริงเลยถามแล้วมันก็โดนสอนกันก็ไม่รู้
ก็จริงๆนะครับจริงๆเราชอบกันทุกคนอ่ะ
จริงๆจริงๆฮะ แล้วจริงๆย้อนกลับไปคิดเออมันคือละครน้ำเน่าดีๆนี่เองนะจันดารา
มันจะว่าไปในชีวิตที่เราเห็นก็เน่านะ
ครับ เน่าผมชีวิตผมก็เน่า เน่ามากตอนนี้เน่ามากเลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีเพิ่มเติมจะได้ถามหม่อมต่อไปนะแต่ว่าช่วงนี้นะฮะ สื่อมวลชนครับจะให้ชมหนังตัวอย่างฉบับเต็มของจันดาราปัจฉิมบทนะฮะซึ่งไม่เคย ไม่เคยเผยแพร่ที่ไหนมาก่อนและจะให้ชมแบบในจอใหญ่ wide screen และรับรองว่าชมแล้วเนี่ย ทุกท่านต้องขนลุก
นะครับก็นะครับเชิญชมนะครับท่านจะเป็น จะเป็น
ท่านแรกชมครั้งแรก
ท่านแรกแรกเลยเพราะว่าเพิ่งคลอดมาเมื่อเมื่อไม่ไม่ไม่นานนี้เองสักตีสอง คิวที่สองของเมื่อวาน
โถ
เพิ่งเสร็จ
นะครับก็ก็เราเหนื่อยกันมากทุกคนนะครับทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นทีมน้องๆนักแสดงหรือทีมงานทุกคนเราก็หวังให้เป็นของขวัญปีใหม่ทุกๆคนรวมทั้งของขวัญวัน ตรุษจีนด้วยนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับสนุกสนุกไม่ต้องคิดอะไรมากหนังหนังบันเทิงครับ
นี่
ได้โปรดเห็นใจผมเถอะครับ ผมเกิดมาไม่เคยเห็นหน้าพ่อหน้าแม่เหมือนคนอื่นเขา ผมหวังเพียงแค่ได้รู้ว่าพ่อผมเป็นใครและถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ ผมหวังเพียงแค่ได้กราบเท้าท่านบ้าง
ไม่ปรากฏคดีที่คุณอ้างถึงเลย ไม่มีการลักพาหรือข่มขืนคุณดาราพิจิตรวานิช
หนูจันเจ้าขาของยาจงกลับไปพระนครและแก้แค้นมัน ให้สาสม ไอ้สัตว์นรก
กูจะปราบพยศอีเวนนี่
ไอ้จันไร
เธอเปลี่ยนไปมากนะจันเปลี่ยนไปจนน่าใจหาย
น้ำหน้าอย่างมึงไม่มีวันทำได้หรอกไอ้จัน
มึงต้องเรียกกูว่าคุณจันทร์ คุณช่วยเอาน้ำแข็งในโถนั่น มาถูหลังให้ผมหน่อยสิ
หยาบคายที่สุด
หยุดก่อกรรมทับถมได้แล้วคุณจันทร์มันไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย นี่มันยังทำร้ายกูได้ตอนเด็ก
แล้วผมจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนกันครับแม่ แม่ไม่ต้องมาพูดอะไรต่อไปแล้วผมจะไม่ฟังคำแม่อีกต่อไป
มึงจำใส่กะลาหัวไว้นะมึงก็แค่ลูกคนใช้มึงกล้าดีไงมาสั่งสอนกู
มันก็สุดแล้วแต่กรรมที่เราก่อ
ตายหัวไปเลยตายหัวเลย
ทุกอย่าง มันถูกลิขิตไว้หมดแล้ว
นอกจาก